พี่ วิสิตเนี่ย ทำให้ผม ชิบหายเลยครับ คือแกเป็นพิมพ์พนักงานพิมพ์ด้วยนะ พิมพ์ ท่านผู้อำนวยการผมเนี่ย ชื่อท่านจรวยยิ่งสวัสดิ์นะครับท่านจรวยยิ่งสวัสดิ์ เขาก็พิมพ์มา พี่วิสิตนี่มือเก่าแล้วอายุแก50แล้วพิมพ์ ผมก็ตรวจจะมีดินสอตรวจติ๊กติ๊ก เรื่องที่เรียน ครุฑ วันที่จะต้องอยู่ตีนครุฑ เดือนต้องอยู่ที่ตีนครุฑนะครับลงมาสองปัดเป็นเรื่องเว้นสองเคาะ แล้วก็เรียน ลงมานะ หนึ่งปัดครึ่ง เว้นสองเคาะ สิ่งที่ส่งมาด้วยอ้างถึงนะครับแล้วก็ต้องย่อเคาะมาเก้าเคาะตึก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 เก้าเคาะ ผมตรวจติ๊กติ๊กติ๊กตรวจหมดทุกตัวเลย แล้วก็เซ็นผ่าน นายจรวยยิ่งสวัสดิ์ ไปถึงท่านหัวหน้าสุชาติ ตรวจไป ผ่านไป ผมเอาแฟ้มไปเสนอ ท่านจรวยคว้างแฟ้มทะลุกระจกแตกเพ่งมาเลย ไอ้สัตว์ กูชื่อจรวยไม่ใช่ชื่อควย ผมเฮ้ยชิบหายตายแล้วผมมาดูโอ้โหพี่วิสิตพิมพ์นายควยยิ่งสวัสดิ์ เนี่ยเป็นตราบาปผมกระทั่งทุกวันเนี่ยต่อไปพอตรวจเนี่ยผมจะต้องดูชื่อด้วยเพราะไม่คิดว่าชื่อนี่จะผิดนายจรวยเป็นนายนี่ได้ยังไงก็ไม่รู้ และท่านเซ็นนะ ท่านลงนามนะครับ ลายเซ็นท่านเหมือนไอ้จำปีอะ ที่การบินไทยอะชี้ขึ้นนี่แล้วก็ ลงเงี้ยครับเหมือนเลยไอ้ที่ว่าไปออกแบบไอ้จำปีโลโก้จำปีของการบินไทยนะนั่นคือลายเซ็นท่านจรวยยิ่งสวัสดิ์ผู้อำนวยการ กองปกครองท้องที่สมัยเมื่อปี 2520
โอ้ยังอยู่มทสองอยู่เลย
20 21นะฮะ ท่านจรวยยิ่งสวัสดิ์นะครับโอ้ท่านโกรธมากเลย พี่วิสิตผมถามว่าพี่วิสิตวางยาผมหรือเปล่า มันไม่น่าจะผิดไปได้นะเพราะจอจานเนี่ยมัน เวลาพิมพ์ดีดเนี่ยฝอหอกอดอเอกอาสวนะครับจอจานนิ้วก้อยมันต้องขึ้นไปข้างบน มันไม่ใช่แป้นเดียวกันในคอเลยในคอเนี่ย มันต้องใช้นิ้วชี้นี่ผมว่าพี่วิสิตวางยาผมบอกผมจะไปวางยาท่านทำไม ผมก็ชิบหายไปด้วยเพราะผมเขียนพิมพ์ พิมพ์ด่านผมตรวจร่างนะครับไปประจำแผนกหัวหน้าแผนก โดนกันเละเลยถ้าเป็นตำรวจโดนขังไปแล้วนะครับพี่วิสิตนะฮะจำได้ เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงคือเสือหว่างที่ท่าตะโก อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ตะหว่างเนี่ยเป็นคนพิการมาตั้งแต่เด็กโดนควายขวิดจมูกโหว่ไปเลย จมูกโหว่ไปเลยนะครับไม่มีจมูกอะนะครับเหมือนมีโพรงจมูกเฉยๆแล้วมันขึ้นปล้นเขา นะครับขึ้นปล้นเขาสมัยก่อนมันไม่มีหมวกไอ้โม่งอย่างนี้นะครับ เอาดินหม้อ ทุกท่านรู้จักแล้วใช่ไหมรุ่นเราเนี่ย ดินหม้อนะทาหน้า ทาให้ดำเลย ทาดำหมดเลยแต่มันขาวเฉพาะตรงจมูกเพราะมันเห็นกระดูกไง ดินหม้อไม่เข้า แล้วมันก็ขึ้นไปปล้น ลูกสาวเจ้าของบ้านเนี้ยกำลังมาฉี่นอกกระชานอยู่ เขาไม่มีห้องน้ำห้องท่านี่นะครับก็กั้นข้างฝาหน่อยแล้วก็มาฉี่ที่ร่องกระดานน่ะไอ้นี่โผล่พวดมาเลยไอ้เหือมุก <laughs> จะพูดไอ้เสือโบกอะแต่แม่งพูดไม่ชัด ไอ้เหือมุก อีลูกสาวหันมาตกกระจายว้ายแม่ผี ผี ตะโกนคิดว่าผีหลอกครับหน้ามันก็ดำแถมมีขาวตรงกลางอะ ไอ้วางโมโหบอกอีหัดหีที่ไหนนี่เหือฮัดฮัดเลย นะครับ อาผมเนี่ยจ่าสิบตำรวจดีเลกสุขทวีก็ไปจับนะครับไปจับไอ้เสือหว่างพร้อมแก๊งเลยเพราะรู้อยู่นี่ไอ้จมูกโวแล้วก็นิสัยเกเรชอบปล้นเขาเนี่ยใครไปจับสว่างมาได้นะครับ มาให้ ผู้เสียหายชี้ตัวคือลูกสาวของผู้เสียหายบ้านที่โดนปล้นเนี่ยชี้ เอาคนอื่นมานั่งด้วยนะครับเอาคนอื่นมานั่ง เอาคนอื่นมานั่ง ให้ยืนให้ยืนให้ยืนหลายหลายคนเลย และให้ชี้ลูกสาวนี่จำไม่ได้ครับจำไม่ได้ว่าคนไหน นะครับ จำไม่ได้ ไอ้ไม่รู้ว่ามันเป็นจมูกโหว่จมูกแหว่งอะไรมันก็ดูไม่รู้มันคิดว่าผีหลอกจริงๆมันตกใจ มันก็มองแล้วก็จำไม่ได้ ตะหว่างนี่ก็เลย อึดอัดอึดอัด แม่นทนไม่ได้มันพูดว่าอีหัดมันให้เนอะมึงจะฮีก็ฮีไม่ฮีก็อย่าฮี ลูกสาวจำเสียงได้และชี้เลย ตะวางติดคุก ติดคุกครับติดคุกแม่งก็พิเรนไปเป็นอาจารย์ศักดิ์อีก ศักดิ์เสือคีมล็อก คนรุ่นอายุ 70-80 เนี่ยถ้าติดคุกรุ่นนั้นเนี่ยจะสักกับอาจารย์หว่าง เป็นเสือไม่เหมือนเสือครับเสือปกติมันจะเป็นเสือโคร่ง นะครับแต่ตะหว่างเนี่ยเหมือนครีมล็อกครับอ้าปากหัวโตเลยนะครับ ตะหว่างนี่เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงนะครับลูกหลานตะหว่างก็คงจะอยู่ที่ท่าตะโกพนมเศษนะครับเขาเรียกตะหว่างเสือครีมล็อกนะฮะ <laughs> ตะหว่างเสือครีมล็อก